สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เข้าสู่การทำนายดวง ในเดือนเมษายน 2565 ใน EP ที่ 2 นะคะ จาก Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ค่ะ การวางไพ่ใน EP ที่ 2 นะคะทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะคะ วางไพ่แบบ Celtic Cross ค่ะ เราจะมาขอให้ไพ่ทำนายดวงโดยทั่วไปของชาวพิจิก และลัคนาราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม และลัคนาราศีพิจิกค่ะ หากใครยังไม่ทราบลัคนาของตัวเอง อาจารย์ได้แนบลิงก์การผูกดวง กรอกชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ แล้วเข้าไปดูลัคนาของตัวเองค่ะ เริ่มต้นการทำนายค่ะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง ใบแรก ตัวตน King of Cups ตัวตนของชาวพิจิกได้ไพ่ King of Cups ในเดือนเมษายนนี้ คุณเป็นคนที่รักสนุก ชอบแต่งตัวให้ดูดี เสริมบุคลิกภาพ ดึงดูดสายตา แล้วก็มีเสน่ห์ทีเดียวเลยค่ะ คุณจะได้ออกงาน ได้เข้าสังคม ได้ไปพบปะผู้คนมากมาย ร่วมงานเลี้ยง งานฉลอง งานสังสรรค์ งานรวมที่มีคนมาเยอะๆนะคะ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากๆนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ ตำแหน่งที่ 2 ได้ไพ่ Two of Pentacles ไพ่เงินมาแล้วค่ะ ใช้เงินมือเป็นระวิงเลย เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา หาได้เยอะ จ่ายเยอะ เก็บไม่ค่อยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องเข้าสังคมนะคะ มีภาษีสังคม ใช้จ่ายในการที่จะซื้อความสุขและการเข้าสังคมนะคะ ก็เลยทำให้เงินในช่วงนี้หามาก็เอามาซื้อความสุข เอามาใช้มาจ่ายนะคะ จนแทบจะไม่เหลือเก็บค่ะ ตำแหน่งที่ 3 ไพ่เงินมาอีกแล้วค่ะ ได้ไพ่ Ten of Pentacles แต่ถึงอย่างไรความรวย โชค ทรัพย์สินก็จะเข้ามานะคะ ตำแหน่งที่ 3 ได้ไพ่โชคค่ะ แวดล้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง โอกาสดีๆจะเข้ามาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองค่ะ คุณมีเกณฑ์ว่าจะมีเงินเข้ามานะคะ บางคนเงินอาจจะเข้ามาด้วยการได้รับการจัดสรรจัดแบ่ง แบ่งหุ้น แบ่งผลกำไร หรือการที่ได้รับเงินแอดวานซ์ล่วงหน้าค่ะ คนรอบๆข้าง เจ้านาย ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงนะคะ อาจจะเป็นแหล่งที่จะให้เงินเข้ามาก็ได้ค่ะ หรือบางทีนะคะ คุณอาจจะ ได้รับของใหญ่ๆ เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ค่ะ บางคนก็ได้รับการโอนที่ดิน บางคนได้รับการโอนหรือว่าได้รับสิทธิ์ในการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ เช่นบ้าน ที่ดิน หรือบางคนก็อาจจะได้เป็นรถค่ะ ทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินะคะ ได้เข้ามาในดวงชะตานะคะ หลายๆคนก็อาจจะ ดีใจกับของใหญ่ๆที่เข้ามานะคะ ได้บ้านใหม่ ได้ที่ดิน ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ ตำแหน่งที่ 4 ได้ไพ่ Five of Pentacles นะคะ เงินเข้ามาก็ต้องออกไปค่ะ อยู่ไม่ได้จริงๆเลยนะคะ เช่นเดียวกับใบที่ 2 เข้ามือซ้ายออกมือขวา ใบที่ 3 เงินเข้ามาเยอะ และใบที่ 4 เงินออกอีกแล้วนะคะ ดังนั้นต้องแนะนำเลยค่ะว่า ให้เก็บเงินในรูปแบบของที่มันออกยากๆ เช่น เอาไปฝากประจำ เอาไปซื้อกองทุนรวม เอาไปซื้อที่ดิน เอาไปซื้อบ้าน ถ้ามีเยอะนะคะ หรือเอาไปลงทุนนะคะ ในเรื่องของ ออมสินก็ได้ค่ะ ฉลากออมทรัพย์ก็ได้ หรือใครมีวิธีการเก็บเงินในรูปแบบต่างๆ ก็คอมเมนต์มานะคะ มาแบ่งปัน มาแชร์ประสบการณ์เป็นวิทยาทานนะคะ เงินเข้าเยอะแต่ก็มีรายจ่าย มีทางออกค่ะ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่ 5 Four of Wands เป็นเรื่องของความมั่นคงค่ะ ความมั่นคง การงาน การเรียน นะคะ ธุรกิจที่มั่นคง แต่อยู่ในรูปของตำแหน่งที่ 4 คือมันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะคะ การที่จะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จหรือว่ามั่นคงได้นั้น ก็คงจะต้องอาศัยความมานะบากบั่นพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคค่ะ กรุงโรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียว ดังนั้นถ้าอยากจะประสบความสำเร็จก็คงจะต้องอดทนบากบั่นพยายามนะคะ มีความเพียร ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ The Hangman ตำแหน่งที่ 6 มีเกณฑ์ว่าจะเจอกับเรื่องลำบากใจ เจอกับ ความอึดอัดใจ เจอกับเรื่องลำบาก เจอกับความต้องอดทน อดกลั้นนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องเจอในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือน้ำท่วมปากนะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางทีอาจจะเกิดเพราะความ ใจดีของคุณก็ได้ ไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วกลับว่าจะต้องเป็นคนรับกรรม หรือว่ารับเรื่องรับทุกข์นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียง บางคนอาจจะต้องทนอยู่ในสภาวะที่มันอึดอัดและกดดันนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นประเภทที่แบบว่าเขาได้ไปเที่ยวกันหมดอะแต่เราทำไมต้องเฝ้าบ้านเราไม่ได้ไปไหนเลย ก็รู้สึกอึดอัดนะคะ อยู่ในสภาวะที่อึดอัด สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจะเจอกับสถานการณ์ที่ต้องอึดอัดใจนั่นเองค่ะ หรืออึดอัดกาย Six of Wands ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่ค่อยที่จะ สบายใจสบายกายเท่าไรนักนะคะ ไพ่แนะนำวิธีการออกจากปัญหาก็คือการเดินทาง การออกจากบ้าน การที่จะหลีกหนี การเผชิญหน้า กับความยากลำบากบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็หรือการทำอะไรให้มันยุ่งๆเหนื่อยๆยุ่งๆนะคะ เข้าไว้ค่ะ ก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึก เบาขึ้นสบายขึ้น นะคะ การหลีกหนีออกจากปัญหาหรืออุปสรรคการแก้ไขปัญหาก็คือการเดินทาง หรือการที่คุณทำอะไรให้มันยุ่งๆเพื่อที่จะลืมนะคะ ในสิ่งที่คุณวิตกกังวลอยู่หรือไม่สบายใจอยู่ค่ะ ต่อไป Seven of Swords ไพ่เตือนนะคะว่า อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นการผิดกฎระเบียบวินัยหรือขัดใจขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทำตัวให้ ดีๆเข้าไว้นะคะ จะส่งผลให้เกิดความสุขความราบรื่น หรือใครที่ทำธุรกิจการงานที่เป็น สีเทาๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะ รุ่งเรืองนะคะ เช่นในช่วงสงกรานต์นะคะ แล้วค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของสุรา นะคะ ของมึนเมา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็อาจจะขายดีนะคะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ก็ธุรกิจสีเทาๆนะคะ ก็จะเจริญรุ่งเรืองค่ะ The Empress ความคิดภายในใจคุณกำลังคิดถึง ผู้หญิงสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีอำนาจวาสนา มีบารมี หรือว่ามีอิทธิพล หรือร่ำรวย หรือเป็นคนที่ น่ารักในสายตาของคุณนะคะ หรือเป็นประเภทที่ คุณอยากจะมีอำนาจ คุณอยากจะสบายสักที คุณอยากจะพ้นจากสภาวะที่มัน ทุกข์กายทุกข์ใจ คุณอยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอยากจะมีอำนาจวาสนา คุณอยากจะเป็นคนที่ไม่ต้องตกระกำลำบาก หาเช้ากินค่ำ อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย หรือคุณกำลังวางแผนจินตนาการในอนาคตนะคะ หรือ manifest นะคะ ในจินตนาการอยากที่จะ เป็นเจ้าหญิง อยากจะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ ก็ความคิดภายในใจคิดถึงอะไรที่มันดูเลิศเลอมากๆเลยนะคะ อยากจะสบาย อยากจะมีความสุข อยากจะพ้นจากสภาวะที่มันยาก ต่างๆ สุดท้าย Eight of Pentacles หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ชาวพิจิกคะ ถ้าคุณขยันเนี่ย คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เงินเยอะนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ว่าธุรกิจการค้าการขายหรืองานของคุณนั้น มันจะมีช่องทางให้มีรายรับเข้ามาเยอะมากขึ้น รายรับสะพัดมากขึ้นนะคะ การเงินค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยอะแต่ว่าก็ต้องควบคุมรายจ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าในหลายๆใบก็มีไพ่ของการที่เงินมันเก็บไม่อยู่นะคะ แต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเนี่ยเข้ามาเยอะทีเดียวเลย ไพ่เงินออกมาถึง 4 ใบเลยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็ยังได้ไพ่8เหรียญอีก หมายถึงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เงินทองไหลมาเทมา ยิ่งขยันมากยิ่งได้มากนะคะ เฟื่องฟูทำมาค้าขึ้นค่ะนะคะ งานอาจจะเยอะขึ้น เงินอาจจะเยอะขึ้น รับจ้าง มีรายได้เข้ามามากขึ้น ขายของมีออเดอร์เยอะนะคะ ยอดขายพุ่งกระฉูดนะคะ ก็เตรียมรับทรัพย์รับเงินนะคะ ยิ่งขยันมากยิ่งได้มากค่ะ แต่อย่าลืมที่จะหาวิธีการที่จะเก็บกักเงินไว้ให้อยู่ได้นานๆด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาเจาะรายละเอียดกันนะคะ การเงินการงาน โชคลาภสุขภาพ ความรักและการเดินทาง เราจะมาเจาะลึกกันว่า ในแต่ละเรื่องนะคะ ดวงในแต่ละด้านของชาวพิจิก จะเป็นอย่างไรบ้าง ดูเรื่องการงานก่อนค่ะ การงานของชาวพิจิกได้ไพ่9ไม้เท้า ระวังจะมีคน เอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการงานนะคะ ถูกให้ทำงานเยอะงานหนัก แล้วงานสบายๆงานง่ายๆเขาเอาไป แล้วให้คุณรับผิดชอบงานที่มันหนักงานที่มันเหนื่อย ผลประโยชน์ก็ได้เท่าๆกันหรืออาจจะได้น้อยกว่าด้วยนะคะระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบระวังการถูกฉกฉวยผลประโยชน์นะคะแล้วก็ให้พิทักษ์ผลประโยชน์พิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะกอดตำแหน่งหน้าที่การงานเอาไว้ให้ดีอาจจะมีคนมาเลื่อยขาเก้าอี้นะคะตัดหน้าแซงคิวในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ก็ต้องคอยระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต่อไปดวงของการเงินค่ะ ดวงการเงินได้ไพ่เฮอร์มิตไพ่ฤาษี เงินใจเย็นๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมาจากบุญบารมีที่สร้าง ไม่แน่นะคะคุณอาจจะถูกหวยรางวัลที่1ถ้า ในอดีตชาติคุณเคยทำบุญ กับพระ อรหันต์นะคะคุณอาจจะรวยถูกหวยรางวัลที่1ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆก็ได้ค่ะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่บริจาคทานบ่อยคุณก็จะมีโชคนะคะได้โชค ได้เงินจาก บารมีจากบุญกุศลที่สร้างนะคะหมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆหรือบริจาคน้ำจะได้เป็นเศรษฐีอันนี้ความเชื่อของคนโบราณนะคะแล้วก็อย่าลืมสวดคาถาเงินล้านเพื่อที่จะเร่งโชคลาภเงินทองเข้ามาได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ อีกทางหนึ่งก็คือเงินได้มาจากสติปัญญาความสามารถความรู้และประสบการณ์ค่ะ โชคลาภ โชคลาภได้ไพ่5ไม้เท้า ถ้าอยากมีโชค ก็ต้อง ออกแรงหน่อยค่ะ นะคะอยากมีโชคอยากประสบความสำเร็จอยากได้ทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สมบัติก็ต้องออกแรงไปแข่งขันไปประมูลไป แข่งแย่ง นะคะถ้าอยู่เฉยๆโชคไม่เข้าแต่ต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะคะเช่น ถ้าอยากชนะการประมูลนะคะก็ลงเลยค่ะลงสมัครไปประมูลเลยนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะชนะโชคลาภมาจากการแข่งขันโชคลาภมาจากการประลองขันต่อการต่อสู้การแข่งแย่งนะคะดังนั้นถ้าใครที่กำลังจะไปประมูลงานนะคะก็มีเกณฑ์นะคะว่าคุณจะได้รับผลสำเร็จแต่ก็ต้องออกแรงอย่างเต็มที่นะคะมันมาพร้อมกันนะคะการงานที่ใช้สติปัญญาความสามารถแล้วก็โชคลาภที่มาจากการแข่งขันการประมูลขันต่อนะคะ ต่อไปความรักค่ะ ความรักได้ไพ่9ดาบ ปวดหัวคิดมาก เครียด มีความขัดแย้งกัน ไม่สบายใจ วิตกกังวล เกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนที่มีคู่ระมัดระวังมีปัญหา นะคะทำให้ต้องคิดมาก เครียด เป็นวิตกกังวล หรือไม่สบายใจนะคะ คนที่ยังโสดอาจจะกังวล เมื่อไหร่จะมีแฟน เมื่อไหร่จะได้ มีใครเข้ามา ในชีวิตสักทีหนึ่ง เมื่อไหร่จะตามหา โซเมทของตัวเองพบนะคะ อีกครึ่งชีวิตอยู่ที่ไหน คุณกำลังกังวลนะคะ หรือคุณกำลัง เผชิญกับคนที่เข้ามาป่วนในชีวิตนะคะ เข้ามากวนใจ เข้ามาตื้อ เข้ามาสร้างปัญหาให้คุณไม่สบายใจก็ได้ค่ะ ในเรื่องของความรัก มีความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ ความคิดมาก ต่อไปค่ะ สุขภาพ สุขภาพได้ไพ่ Page of Swords สุขภาพแข็งแรงค่ะ เหมือนเด็กเลย สุขภาพแบบแข็งแรงอ่ะ เหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ความละเลย ความไม่ระมัดระวังตัวนะคะ สุขอนามัยที่ไม่ระมัดระวัง จะติดโรคได้ จะไม่สบายได้ หรือทำอะไรแบบสุดโต่งนะคะ สัมมาเลเทเมาดื่มเหล้าในช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยนะคะ ขับรถเร็วนะคะ ทำอะไรไม่แบบว่าไม่ระมัดระวังและมีความประมาท นะคะ หรือใช้ร่างกายมากจนเกินไปนะคะ แฮงเอามากจนเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บความไม่สบายได้ค่ะ การเดินทางได้ไพ่4ไม้เท้า อาจจะมีการเดินทางร่วมกับคนอื่น เดินทางเพื่อการทำงานจะประสบความสำเร็จ เดินทางแล้วไปงานเฉลิมฉลองนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน งานเลี้ยง งานพบปะสังสรรค์ งานรวมญาติ งานรวมรุ่นนะคะ พบกับความสำเร็จ พบกับการเฉลิมฉลอง พบกับการ ปิติยินดี นะคะ ชัยโยโหฮิวเนาะ ก็เอาเป็นว่าการเดินทางประสบความสำเร็จดีนะคะ ไร้ปัญหา ไร้อุปสรรค ไร้อุบัติเหตุ แต่ก็ระมัดระวังนะคะ รถเยอะเนาะในช่วงสงกรานต์ ก็อย่าประมาทก็แล้วกันค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี จากดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ทาง channel 9tarot Payakon by ครูเอค่ะ ขอขอบคุณ Subscriber ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ยังคงติดตามยังคง support channel ของครูเออยู่ค่ะ ในคลิปหน้าก็จะ สรรหานะคะ การอ่านดวงอ่านไพ่มาฝากคุณอีก เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ ให้กับชาว 12 ราศีก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ามีใครมีเคล็ดอะไร หรือว่าอยากต้องการมาแชร์ประสบการณ์อะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ ก็มีคนมาอ่านก็จะได้เป็นวิทยาทานนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ happy วันสงกรานต์มีความสุขมากๆนะคะ ก็เดินทางปลอดภัย แล้วก็มีแต่ความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ